ผู้ใดปรบมือขอให้ได้ด้วยเด้อจ้า สาธุ
ฝากอีกหนึ่งงานเพลงพิเศษสำหรับพี่น้องสหัสขันธ์และก็แฟนๆที่รับชมอยู่ที่ไลฟ์สดด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ไผมีโทรศัพท์เปิดแฟลชแล้วยกขึ้นสูงๆได้ไหมครับ
อยากเห็นแฟลชจากทุกคนจังเลยค่ะ
อยากเห็นทะเลดาวจากจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องเปิดแฟลชโทรศัพท์แล้วส่องมาหาบอยศิริชัยได้บ่
อีแม่เฮ็ดเป็นบ่น้อแม่
แม่ข่อยกำลังหยุมกันอยู่เด่น
ป้าด
ขอให้มีความสุขกับผลงานเพลงนี้นะครับ
หนึ่งผลงานเพลงพิเศษพิเศษนะคะฝากให้พี่น้องที่อยู่ หนาวเวทีและก็ร่วมไปถึงอยู่ทางไลฟ์สดน้ำค่ะ
ขอเสียงใครที่มีความรักดังๆได้ไหมครับ ขอให้สมหวังในความรักทุกท่านนะครับ
ไม่ได้ทำงานจนเกือบลืมไปเหมือนกันว่าการคิดถึงใครมันเป็นอย่างไร
มีแต่ความอ้างว้างได้เดินร่วมทางกันมาแสนไกล อยากมีคนคอยเข้าใจ ก็ไม่เคยมีจนเลิกมองหา
แต่แล้วก็มีวันนี้วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา
หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น
คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้าย
คือเธอใช่ไหม
คือเธอใช่ไหม
นานเนิ่นนานจากนี้ที่คำว่ารักจะได้ทำงานห่วงใยเมื่อยามใกล้กันและคอยคิดถึงกันเมื่อยามห่างไกล
มีแต่เราเท่านั้นที่เดินร่วมทางไม่ว่าเมื่อไร คืนวันที่เคยเหงาใจจะไม่มีทางหวนคืนกลับมา
ก็เพราะว่าในวันนี้วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา
หรือเธอเป็นคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น
คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป
คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้ง กัน คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม
คือเธอใช่ไหม ยกสูงสูง ใครยกสูงสุดน่ารักสุดนะฮะ
ขอบคุณนะคะ ขอมีความสุขในค่ำคืนนี้ค่ะ
สวยมากเลยครับ
คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกันคนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม คือเธอใช่ไหม คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกันคนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้าย เธอใช่ไหม
คือเธอใช่ไหม กรี๊ดดังๆอีกสักครั้งได้ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากมายนะครับ ขอบพระคุณหลายๆเด้อ จริงๆแล้วเพลงเพลงจบมันต้องก่อนนะ
โอ้
เสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้แน่ต้อนรับแอนอรดีครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนอื่นนะคะแอนอรดีขอกล่าวสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอสหัสขันธ์พี่น้องกาฬสินธุ์พี่น้องไกลเคียงที่มาให้กำลังแรงใจ นะคะกับลูกหลานชาวหมอลำใจเกินร้อยและก็ร่วมไปถึงแอนอรดีในคืนนี้ค่ะ สบายดีบ่จ้า โอ้คิดฮอดคิดถึงค่ะบ่ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวทางนี้จักเทือ
ครับ
วันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสแล้วนะคะอยู่น้ำกันจนสอดแจ้ง
แล้วก็พี่น้องทั้งไลฟ์สดน้ำที่สนับสนุนนะครับไหนวันนี้ใครเจอกันเป็นครั้งแรกบ้างครับ
แม่นค่ะ ไหนใครเจอกันใน ติ๊กต็อก บ้างคะ ไล่สดไล่สด อ๋อ โอ้ยเบิ่งสุยางเลย
ปาด แม่ข่อยค่ายข้ามหมากแล้วก็หูจักไล่สด
<laughs> แล้วว่าจะเป็นอีหยัง
หูจักฮอตติ๊กต็อก
แต่ละมือไม่แต่แอนบอยแล้วว่า <laughs> ขอบคุณค่ะ
หมู่เจ้าคือกอดซื่อๆคือบ่หอมกันพร้อม
เอา
เพลงนี้มันบ่มีบอลหอมแม่
เอากระบอนหอมจนทนที่เคยบอกว่ารักนั่นเด็ก หอม หอมกันตัว
ฮะ
หอมกันตัวพี่น้องมาเบิ่งตาเหลี่ยมเมาเมาอยู่นี่มาถ่าเบิ่งหมู่เจ้าหอมเด้นี่
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อย่าเป้าหอมทอเอาหอมบัดสุดท้ายบัดเตยล่าซะ
หอมมาเตยล่าติ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ยอมบ่หมู่เจ้ายอมบ่ <laughs>
เตยล่าจังหอมพี่น้องจังสิอยู่น้ำลาย
เอาบัดเตยล่าจังจูบปากกันกันเลยตัว
โอ้ย ตาหอมกับพ่อแห้งแล้วล่ะ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
หอมกับพ่อแห้งนั่นล่ะ
<laughs> ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ ขอบคุณพี่น้อง ที่เสียสละเวลามาให้กำลังใจในมือนี้น้ำจ้า <laughs> ขอบคุณค่ะ คือในรูปบอ <laughs>
จะดึงแห้งเลยได้แม่อันมันสิกระทบกระทั่งฮอดนั่นนั่น
แน่
ให้หยัง คอยย่านมันกระทบกระทั่ง
<laughs> เจ้าอย่าบอกไอ้เครียดหลายคนนางซาอยู่
เอาคิดหยังคอยบ่ได้ว่าเจ้ามีลูกเด้อนี่ คอยว่าอย่าดึงแห้งหลายคอยย่านมือเจ้าซ้ำ
อ้าว ค่ะ เพิ่นเลยสิจอบ
จอบอีหยัง
ค่ะ
บ่ท่าน บ่ท่านมีแต่ปีหน้าบ่แน่ดอก
ค่ะ
ครับยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็บอกให้พี่น้องเมื่อช่วงล่ำเรื่องตะกอนแอนก็ยังสยุมองนี่จนหอดเตยล่า
ค่ะ อยู่น้ำกันจนแจ้งค่ะพี่น้องนะคะ
นะครับ
ขอให้อยู่น้ำกันทั้งสี่โดนๆ อย่าพึ่งเมื่อทั้งนอกบ่รู้ว่าเขามาเบิดบ่
<laughs> ด้านหน้าก็ยังมีอีกนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับขอเสียงคนมักเตยดังๆนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมอบเวทีจะยกเวทีนี้ให้แอนอรดีนะฮะมอบ
ยกไข่เลยจี
ยกให้เลยบ่ค่ะ
ยกเออ
เอา
โอ้ย
มันก็เดี๋ยว
กับ ฮะ
มันก็สิเป็นอันเดียวกันคือเขาตัวน้อง
เอ้ย กับเป็นแต่ยกไข่ยี่ดอกแต่ซื้อรถให้กันสองสามคันเลยซื้อรถ